สวัสดีค่ะ ทำดอกหน้าวัวกันค่ะ เกสรนะคะ เกสรดอกหน้าวัวเขาจะเป็นสีขาว เราก็จะมาพัน แต้มกาวก่อน แต้มกาวตรงกระดาษย่นเราก่อนนะ ใช้ตัวนี้วาง นี่ ให้สนิทสนิทนะ แล้วก็วาง แล้วก็ม้วน ม้วนเขา ลูบ มันจะมีป่องข้างล่าง ใครจะตัดกระดาษให้เป็นทรงเรียวๆก่อนก็ได้นะคะ ป่องๆ ไม้เรานี่แหละค่ะ แต้มกาวนิดนึงเนาะ เดี๋ยวตัดตรงนี้ก่อน ลวดเขาจะยาวไป สอดเข้าไปนิดนึงนะ อย่าสอดไปชิดมากนะคะ เผื่อให้เขาขยับตอนที่เราดัดนะคะ เอาไว้ให้เราดัดก็คืออย่างนี้ เอาเข้าไปก่อน พักไว้นะ พักไว้แป๊บหนึ่ง อันนี้ พับครึ่ง ตัดจากนี้เลย เอาแวบตรงนี้นิดนึง แล้วก็ขึ้นมาข้างบน ให้เขาแหลม แหลมเป็นทรงใบโพธิ์ ให้เขาแหลมเป็นทรงใบโพธิ์ แผ่นที่สองกับแผ่นที่สาม วาง กระยะ เอาตัวที่แหลมมาวางก่อน ดูลักษณะเขาว่า พอดี อย่างนี้นะ มันจะนั่นทากาว ตัวแหลมให้สูงขึ้นนะคะ ให้สูงกว่าเขา ให้เขาสนิท แผ่นนี้ก็เหมือนกันค่ะ แผ่นที่เขาซ้อนกันนะคะ ตัดตรงกลางนะ ตัดตรงกลางอย่างนี้ วาง ใช้วิธีขยุมเอานะ สองข้าง ขยุมเข้าหากัน ให้เขาขึ้นกลีบ แน่นๆ เรียบร้อย ใช้ได้พัน ปรับระดับเขาได้นะ ลวดน่ะ ลวดกับไม้ให้เหลือพื้นที่สำหรับการโค้ง อย่างนี้ด้วย จากนั้นทากาว เอาตัวนี้ปิด กระดาษย่นเรานี่แหละ ปิดเขาเลย เรียบร้อย ส่วนตัวนี้ถ้าไม่ตรงก็ใช้กรรไกรตัดเล็มให้สวยงามนะคะ นี่ดูด้านข้างของเขา เรียบร้อยนะคะ ดอกหน้าวัว ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ